สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย เคยไหมครับที่ทานผลไม้แล้วรู้สึกไม่สบายตัว ความจริงที่น่ากลัวคือผลไม้บางอย่างอาจกำลังทำร้ายไตและหัวใจของท่านเงียบๆโดยไม่รู้ตัว ผมหมอสมชายจะมาบอก เจ็ด ผลไม้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพื่อรักษาชีวิตท่านไว้ และใครเคยมีอาการไม่สบาย หลังทานผลไม้ ลองคอมเมนต์คำว่าเคย มาบอกหมอหน่อยนะครับลำดับที่หนึ่งมะเฟือง มาถึงผลไม้ชนิดแรกที่หลายคนเข้าใจผิดกันมากที่สุด นั่นก็คือมะเฟืองครับ ปัญหาใหญ่ที่ผมเจอคือ หลายท่านมักจะเชื่อว่ามะเฟืองที่มีรสเปรี้ยวหวานสดชื่นนี้ จะช่วยบำรุงไตและช่วยเติมวิตามินซีให้กับร่างกาย แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างน่ากลัวเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ในทางวิทยาศาสตร์มะเฟืองมีสารพิษชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์บอกซิน สารนี้มีฤทธิ์ทำลายระบบประสาทโดยตรงครับ ปกติแล้วถ้าเรายังเป็นวัยรุ่น ไตที่แข็งแรงจะช่วยขับสารนี้ออกจากร่างกายได้อย่างสบาย แต่ทำไมมะเฟืองถึงกลายเป็นพิษร้ายสำหรับพวกเราเมื่ออายุมากขึ้น นั่นเป็นเพราะระบบการทำงานของไตจะเสื่อมถอยลงตามธรรมชาติครับ เมื่อไตกรองสารพิษได้ช้าลง สารคาร์บอกซินก็จะเริ่มสะสมในเลือด และพุ่งตรงไปทำลายระบบประสาทของท่านทันที หากท่านทานมะเฟืองเข้าไปแล้ว เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ สับสนมึนงง หรือรู้สึกอ่อนเพลียผิดปกติ นี่คือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของท่านกำลังรับสารพิษเกินขนาดครับ ในกรณีที่รุนแรงอาจทำให้เกิดอาการชักหรือหมดสติได้เลยทีเดียว งานวิจัยจากวารสารทางการแพทย์ด้านโรคไตของสหรัฐอเมริกา ยืนยันชัดเจนครับว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องไตหากทานมะเฟืองเข้าไป จะมีโอกาสเกิดความผิดปกติทางระบบประสาทมากกว่าคนทั่วไปถึง ห้า เท่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่เขียนไว้ในตำรานะครับ หมอขอยกตัวอย่าง กรณีของลุงชัย คนไข้วัย เจ็ดสิบห้า ปีของหมอเองครับ ท่านเป็นคนใส่ใจสุขภาพมากและกินมะเฟืองทุกวัน เพราะเชื่อว่าจะช่วยบำรุงไตตามที่เคยฟังเขาบอกต่อๆกันมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงชัยวูบหมดสติกลางบ้าน ลูกหลานต้องรีบส่งโรงพยาบาลด่วน หมอตรวจพบว่าท่านเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน สาเหตุมาจากการสะสมของกรดในมะเฟืองที่มากเกินไปจนร่างกายรับไม่ไหว โชคดีที่พาส่งโรงพยาบาลทันเวลาครับ ดังนั้นหมอขอแนะนำด้วยความห่วงใยเลยครับว่าหากท่านเป็นผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องไต หรือไม่แน่ใจว่าไตของท่านยังแข็งแรงดีอยู่ไหม โปรดหลีกเลี่ยงการทานมะเฟืองอย่างเด็ดขาดครับ อย่าเอาสุขภาพไปเสี่ยงกับความเชื่อผิดๆเลยครับ หมออยากให้ท่านจำไว้ว่าเรายังมีผลไม้ที่เป็นมิตรต่อร่างกาย และปลอดภัยต่อไตมากกว่ามะเฟืองหลายเท่าครับ เช่นแอปเปิลหรือแก้วมังกร ผลไม้เหล่านี้ให้ความสดชื่น มีวิตามินสูง และที่สำคัญคือไม่ทำร้ายไตของท่านแน่นอนครับ การเลือกทานอาหารจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ต้องเลือกให้ถูกกับช่วงวัยของเราด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพไตที่ยืนยาวและแข็งแรงของพวกเราทุกคน ใครที่เข้าใจเรื่องนี้แล้ว และตั้งใจจะดูแลไตให้ดีขึ้น ช่วยคอมเมนต์คำว่าบำรุงไต มาบอกหมอใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ หมอจะได้รับรู้ว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ต่อท่าน และเราจะร่วมกันดูแลสุขภาพให้ดีไปด้วยกันครับ ต่อไปเรามาดูผลไม้ชนิดที่สองกันครับ ลำดับที่สององุ่น มาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่สอง นั่นก็คือ องุ่นครับ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านชอบทานองุ่นเพราะมันหวานชื่นใจและทานง่ายใช่ไหมครับ แต่ความหวานที่แสนอร่อยนี้กลับซ่อนอันตรายแฝงไว้ถึงสองอย่างด้วยกันครับ นั่นก็คือเรื่องของปริมาณน้ำตาลที่สูงมาก และลักษณะรูปทรงของลูกองุ่นที่เสี่ยงต่อชีวิตครับ ในมุมมองของหมอองุ่นเป็นผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลสูงมากครับ เมื่อเราทานเข้าไป น้ำตาลจะพุ่งสูงขึ้นในกระแสเลือดอย่างรวดเร็วสำหรับร่างกายของผู้สูงอายุอย่างพวกเรา ระบบการจัดการน้ำตาลหรือการหลั่งอินซูลินจะทำงานได้ช้าลงและไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนสมัยวัยรุ่นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตับอ่อนของท่านต้องทำงานหนักอย่างหนักเพื่อจัดการกับน้ำตาลที่ล้นเกิน และที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือลักษณะทางกายภาพของลูกองุ่นครับ ผิวที่ลื่น รูปทรงที่กลม และขนาดที่พอดีกับหลอดลมทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ปฏิกิริยาตอบสนองในการกลืน และการป้องกันการสำลักจะลดลงตามธรรมชาติครับ หากท่านทานองุ่นในปริมาณที่มากเกินไป ท่านอาจจะเริ่มรู้สึกมึนหัว ตาพร่ามัว หรือรู้สึกเพลียอย่างบอกไม่ถูก นั่นคือสัญญาณว่าระดับน้ำตาลในเลือดของท่านกำลังแกว่ง อย่างน่ากลัวครับ มีงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าการทานผลไม้ที่มีความหวานจัดในปริมาณมากครั้งเดียว สามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเฉียบพลัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือผู้ที่มีภาวะดื้ออินซูลินอย่างมากครับ และสถิติการสำลักอาหารในผู้สูงอายุพบว่า องุ่นเป็นหนึ่งในสาเหตุอันดับต้นๆ ที่ทำให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ หมอมีกรณีตัวอย่างของป้าพิมพ์ คนไข้วัย หกสิบแปด ปีของหมอเองครับ ท่านเป็นคนชอบทานองุ่นแช่เย็นมาก วันหนึ่งท่านทานเพลินจนน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเกินขีดจำกัดจนต้องเข้าห้องฉุกเฉิน และที่เกือบเป็นเรื่องเศร้าคือมีครั้งหนึ่ง ท่านเกือบสำลักลูกองุ่นติดคอ ขณะที่กำลังหัวเราะคุยกับลูกหลานครับ โชคดีมากที่ลูกชายของท่านมีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลจึงช่วยไว้ได้ทันเวลา ดังนั้นหมอขอแนะนำวิธีปฏิบัติที่ปลอดภัยที่สุดครับ ประการแรกคือต้องจำกัดปริมาณการทานครับ ทานแค่ไม่กี่ลูก พอให้หายอยากก็พอแล้วครับ และประการที่สำคัญที่สุดที่หมอต้องย้ำคือ ต้องหั่นครึ่งลูกองุ่นทุกครั้งก่อนทานครับ ห้ามส่งลูกองุ่นเข้าปากทั้งลูกเด็ดขาด เพื่อป้องกันการลื่นหลุดลงไปอุดหลอดลมของท่านครับ จริงอยู่ที่องุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี แต่ถ้าท่านอยากได้ประโยชน์เหล่านั้นโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับน้ำตาลที่สูงเกินไป หมอแนะนำให้ลองเปลี่ยนมาทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แทนครับ เช่น สตรอเบอร์รี่ หรือลูกหม่อนบ้านเรา เพราะมีน้ำตาลน้อยกว่ามาก และปลอดภัยต่อสุขภาพของคนวัยเรามากกว่าครับ หรือหากจะทานองุ่นจริงๆ หมอแนะนำให้ทานองุ่นสดในมื้ออาหารร่วมกับผักใบเขียว เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดครับ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคน ใครที่เห็นด้วยกับหมอ และตั้งใจจะลดความหวานลงช่วยคอมเมนต์คำว่าหวานน้อย มาบอกหมอหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการสัญญาว่าเราจะดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆครับ ต่อไปเราไปดูผลไม้ชนิดที่สามกันครับว่าคืออะไร นี่คุณป้าคุณลุงจะคาดไม่ถึงแน่นอนครับ ลำดับที่สาม ส้ม เรามาพูดถึงส้ม ผลไม้สีทองที่ดูเหมือนจะมีแต่ประโยชน์กันครับ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านมักจะดื่มน้ำส้มคั้นหรือทานส้มทุกวัน เพราะเชื่อว่าวิตามินซีจะช่วยป้องกันหวัดและทำให้ร่างกายสดชื่น แต่สิ่งหนึ่งที่หมอต้องเตือนด้วยความห่วงใยคือ ส้มมีความเป็นกรดสูงมาก ซึ่งอาจกลายเป็นภัยเงียบสำหรับระบบทางเดินอาหารและสุขภาพโดยรวมของคนวัยเราครับ ในมุมมองของหมอ ปัญหาหลักที่มักจะเกิดขึ้นคือเรื่องของกรดไหลย้อนครับ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อหูรูดส่วนปลายหลอดอาหารที่ทำหน้าที่เหมือนประตูวิเศษ คอยกั้นไม่ให้กรดในกระเพาะไหลย้อนกลับขึ้นมา จะเริ่มทำงานเสื่อมถอยลง และปิดไม่สนิทเหมือนเดิมครับ เมื่อท่านทานส้มที่มีกรดซิตริก สูงเข้าไปเนี่ยกรดเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกอย่างรุนแรง หรือที่หลายท่านเรียกว่าอาการจุกเสียดแน่นจนนอนไม่ได้ครับ ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของฟันครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น เคลือบฟันของเราจะบางลงตามธรรมชาติ การทานส้มหรือดื่มน้ำส้มที่มีกรดสูงเป็นประจำ จะยิ่งเข้าไปกัดกร่อนเคลือบฟัน ทำให้เกิดอาการเสียวฟันและฟันผุได้ง่ายกว่าเดิมหลายเท่าครับ และที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องทานยาประจำตัว หมอขอย้ำแรงๆเลยครับว่าส้มสามารถไปขัดขวางการทำงานของยาบางชนิด โดยเฉพาะยาลดความดันโลหิตสูงและยาลดไขมันในเลือดครับ สารในส้มจะไปรบกวนกระบวนการที่ร่างกายใช้ย่อยสลายยา ทำให้ระดับยาในกระแสเลือดของท่านสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปจนเกิดอันตรายได้ครับ หมอมีเรื่องเล่าของยายประณีตคนไข้วัย เจ็ดสิบสาม ปีของหมอเองครับ ยายประณีตเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก และดื่มน้ำส้มคั้นสดทุกเช้าเพราะอยากมีภูมิต้านทานที่ดี แต่หลังจากดื่มน้ำส้มไปได้ไม่นาน ยายประณีตเริ่มมีอาการปวดท้องแสบร้อนลามไปถึงคอ และรู้สึกเหมือนมีอาหารย้อนขึ้นมาตลอดเวลา ยายต้องทนทุกข์อยู่หลายเดือน จนแทบไม่กล้าทานอะไรเลย พอมาปรึกษา หมอจึงพบว่าต้นเหตุคือส้มที่ยายรักนั่นเองครับพอหมอให้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมอาการของยายประณีตก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับดังนั้นหากท่านยังมีอาการแสบท้องหรือต้องทานยาประจำอยู่หมอขอแนะนำให้หยุดการทานส้มตอนท้องว่างทันทีครับและควรดื่มน้ำเปล่าตามมากๆทุกครั้งหลังทานส้มเพื่อช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารและล้างกรดที่ติดอยู่ตามผิวฟันของท่านครับจริงอยู่ที่ร่างกายเราต้องการวิตามินซีครับแต่หมออยากให้ท่านเลือกแหล่งวิตามินซีที่ปลอดภัยกว่า หากท่านอยากได้วิตามินซีสูงแต่ไม่ทำร้ายกระเพาะหมอแนะนำให้เลือกทานฝรั่ง หรือชมพู่แทนครับผลไม้เหล่านี้มีวิตามินซีสูงมากไม่แพ้ส้มแต่มีความเป็นกรดน้อยกว่าและปลอดภัยต่อระบบทางเดินอาหารของคนวัยเรามากกว่าครับ หรือหากท่านอยากทานส้มจริงๆให้ทานเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารแทนการทานเปล่าๆครับเพื่อปกป้องกระเพาะอาหารและรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ใครที่เข้าใจความเสี่ยงนี้แล้วและตั้งใจจะเลือกทานผลไม้ให้ปลอดภัยมากขึ้น ช่วยคอมเมนต์คำว่าไม่กัดกระเพาะมาบอกหมอใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ หมอจะดีใจมากที่เห็นทุกคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นครับ ต่อไปเรามาดูผลไม้ชนิดที่สี่กันครับชนิดนี้หลายคนบอกว่าเป็น superfood แต่คนแก่ต้องระวังให้มากครับนั่นคืออะโวคาโดครับลำดับที่สี่อะโวคาโดมาถึงผลไม้ที่หลายคนยกย่องว่าเป็นสุดยอดอาหารหรือ superfood นั่นก็คืออะโวคาโด ครับปัญหาที่หมอพบบ่อยมากคือพ่อแม่พี่น้องมักจะเข้าใจว่ายิ่งกินเยอะยิ่งดีต่อหัวใจจนทานเป็นลูกๆทุกวันโดยไม่ได้ระวังเลยครับ ความเป็นจริงที่น่ากังวลคือการทานอะโวคาโดมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกเราได้มากกว่าที่คิดครับในมุมมองของหมออะโวคาโดมีไขมันดีจริงครับแต่ก็มีพลังงานหรือแคลอรี่ที่สูงมากอะโวคาโดขนาดกลางหนึ่งลูก ให้พลังงานสูงถึงสองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยแคลอรี่เลยครับ เมื่อเทียบกับวัยของพวกเราที่เผาผลาญพลังงานได้น้อยลง พลังงานส่วนเกินเหล่านี้จะกลายเป็นไขมันสะสม และทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายมากครับ และที่สำคัญที่สุดคือ อะโวคาโดมีวิตามินเคสูงมากครับสารตัวนี้จะไปรบกวนการทำงานของยาละลายลิ่มเลือด ซึ่งเป็นยาที่ผู้สูงอายุหลายท่านต้องทานเป็นประจำครับ สารวิตามินเคจะไปต้านฤทธิยาทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในร่างกายซึ่งอันตรายถึงชีวิตครับสัญญาณเตือนที่พ่อแม่พี่น้องควรสังเกตคือน้ำหนักตัวที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับเมื่อน้ำหนักตัวมากขึ้นภาระทั้งหมดจะไปตกอยู่ที่ข้อเข่าของท่านทำให้เกิดอาการปวดเข่าและอักเสบตามมาครับนอกจากนี้บางท่านอาจจะมีระดับไขมันในเลือดที่สูงขึ้นผิดปกติทั้งที่คิดว่าตัวเองทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ครับมีงานวิจัยทางการแพทย์ระบุชัดเจนว่าการบริโภคอะโวคาโดในปริมาณที่มากเกินไปในผู้สูงอายุสัมพันธ์กับการเกิดภาวะน้ำหนักเกินและโรคไขมันในเลือดสูงได้ครับหมอขอเล่ากรณีของลุงวิชัยคนไข้วัยเจ็ดสิบปีของหมอเองครับ ลุงวิชัยเป็นคนที่รักสุขภาพมาก และทานอะโวคาโดทุกวันวันละหนึ่งลูกเต็มๆ เพราะเชื่อว่าจะช่วยบำรุงหัวใจและลดคอเลสเตอรอล แต่หลังจากทานต่อเนื่องได้ไม่นาน ลุงวิชัยเริ่มบ่นว่าปวดเข่าและน้ำหนักขึ้นไปหลายกิโลกรัมครับ พอตรวจเลือดพบว่าระดับไขมันในเลือดกลับสูงขึ้นกว่าเดิม อย่างน่าตกใจ หมอจึงต้องแนะนำให้ลุงวิชัยลดปริมาณการทานลง และควบคุมอาหารให้สมดุล อาการของลุงวิชัยถึงค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับครับ ดังนั้นหมอขอให้ท่านหยุดการทานอะโวคาโดเป็นลูกๆทุกวันครับ วิธีการที่ถูกต้องคือควรจำกัดปริมาณการทานเพียงวันละหนึ่งส่วนสี่ลูก หรือทานเพียง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วครับ หากท่านต้องการได้รับไขมันดี หมอแนะนำให้เลือกทานอาหารที่หลากหลายครับ เช่น น้ำมันมะกอกในการทำอาหาร ทานถั่วต่างๆ ในปริมาณที่พอเหมาะ หรือทานปลาที่มีไขมันสูงอย่างปลาทูหรือปลาแซลมอนบ้าง เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และไม่รับพลังงานส่วนเกินมากจนเกินไปครับ เพื่อสุขภาพหัวใจที่แข็งแรง และน้ำหนักตัวที่สมดุล ใครที่ตั้งใจจะทานไขมันดีในปริมาณที่เหมาะสม ตามที่หมอแนะนำช่วยคอมเมนต์คำว่าไขมันดีพอดี มาบอกหมอใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ หมอจะดีใจมากที่เห็นทุกคนรู้จักเลือกทานอย่างมีสติครับ ต่อไปเรามาดูผลไม้คลายร้อนที่คนไทยชอบมาก แต่ต้องระวังเรื่องระดับน้ำตาลและโรคไต นั่นคือแตงโมครับ นำไปสู่การรักษาชีวิตที่ยืนยาวครับ ลำดับที่ ห้า แตงโม มาถึงผลไม้คลายร้อนยอดฮิตที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือแตงโมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อากาศเมืองไทยร้อนๆแบบนี้ ใครๆก็อยากทานแตงโมแช่เย็นหวานฉ่ำให้ชื่นใจใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะช่วยดับร้อนและดูเป็นธรรมชาติที่สุดนี้ กลับแฝงไปด้วยอันตรายที่อาจทำให้ร่างกายของท่านทำงานหนักเกินไป โดยเฉพาะเรื่องของปริมาณน้ำและแร่ธาตุที่ล้นเกินความจำเป็นของร่างกายครับ ในทางวิทยาศาสตร์หมออยากอธิบายว่าแตงโมประกอบด้วยน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีแร่ธาตุโพแทสเซียมในปริมาณที่สูงมากครับ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ระบบการกรองของไตและการรักษาความสมดุลของน้ำในร่างกายจะทำงานได้ช้าลงตามธรรมชาติครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อท่านทานแตงโมในปริมาณมาก ร่างกายจะไม่สามารถขับน้ำส่วนเกินออกได้ทันท่วงที ทำให้เกิดภาวะน้ำเกินในระบบไหลเวียนโลหิต และโพแทสเซียมที่สูงเกินไป จะเข้าไปรบกวนกระแสไฟฟ้าที่ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจครับ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ หรือโรคไตแฝงอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวครับ นอกจากนี้แตงโมยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะที่แรงมาก ซึ่งอาจจะฟังดูดี แต่สำหรับคนวัยเรา มันจะทำให้ท่านต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยผิดปกติในช่วงกลางคืน รบกวนการนอนหลับที่สำคัญ และอาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำจากการปัสสาวะที่มากเกินไปได้ครับ สัญญาณเตือนที่พ่อแม่พี่น้องควรสังเกตตัวเองให้ดีคือ อาการบวมตามร่างกายครับ โดยเฉพาะบริเวณหน้าแข้งหรือหลังเท้า หากท่านลองใช้นิ้วกดลงไปแล้วเนื้อบุ๋มลงไปไม่คืนตัวทันที หรือเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายหายใจลำบากเวลาที่นอนราบนั่นคือสัญญาณ บ่งบอกว่าร่างกายของท่านกำลังมีภาวะน้ำเกินครับงานวิจัยทางการแพทย์จากหลายสถาบันเตือนว่าการได้รับโพแทสเซียมปริมาณมากเกินไปในคราวเดียวสำหรับผู้สูงอายุ อาจส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลันซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิตได้เลยครับหมอมีเรื่องเล่าของป้าอุบลคนไข้วัยเจ็ดสิบแปดปีของหมอเองครับท่านเป็นคนร่าเริงและชอบทานแตงโมแช่เย็นมาก ในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาป้าอุบลทานแตงโมวันละเกือบครึ่งลูกเพราะคิดว่าจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นและไม่ขาดน้ำแต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ป้าเริ่มมีอาการขาบวมโตและรู้สึกเหนื่อยหอบจนเดินไม่ไหว ลูกหลานต้องรีบพามาหาหมอครับผลตรวจเลือดพบว่าระดับโพแทสเซียมในเลือดของป้าสูงพุ่งปรี๊ดจนเกือบทำให้หัวใจหยุดเต้นครับ หมอต้องรีบทำการรักษาเพื่อขับน้ำและแร่ธาตุส่วนเกินออก ป้าอุบลถึงได้กลับมาปลอดภัยอีกครั้งครับดังนั้น หมอขอแนะนำวิธีปฏิบัติที่ปลอดภัยครับให้ท่านทานแตงโมได้เพียงเล็กน้อยเพื่อคลายร้อนโดยจำกัดปริมาณไม่เกิน สองถึงสาม ชิ้น คำต่อมื้อก็พอแล้วครับหากท่านต้องการความสดชื่นดับร้อนโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับภาวะน้ำเกิน หมอแนะนำให้ใช้แตงกวาแช่เย็นหรือฝรั่ง ที่ไม่สุกจนเกินไปแทนครับแตงกวาจะช่วยให้ความเย็นแก่ร่างกายและมีน้ำในปริมาณที่พอเหมาะแถมยังมีน้ำตาลต่ำมากเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อไตของคนวัยเรามากกว่าครับเพื่อความชื่นใจที่มาพร้อมกับความปลอดภัย และสุขภาพที่ยืนยาว ใครที่ตั้งใจจะจำกัดปริมาณการทานแตงโมตามที่หมอแนะนำ ช่วยคอมเมนต์คำว่าชื่นใจไม่บวม มาบอกหมอใต้คลิปนี้หน่อยนะครับหมออยากให้ทุกคนมีความสุขกับการทาน แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่ร่างกายรับไหวครับ ต่อไปเรามาดูผลไม้ชนิดที่หกกันครับชนิดนี้คนที่มีปัญหาท้องผูกมักจะชอบทานมากแต่ถ้าทานยาประจำตัวอยู่ต้องระวังให้ดีครับนั่นคือมะละกอครับ นำไปสู่การดูแลตัวเองอย่างถูกต้องครับลำดับที่หกมะละกอผลไม้ยอดฮิตที่คนมีปัญหาท้องผูกต้องมีติดตู้เย็นไว้เสมอก็คือมะละกอสุกครับ แต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องทานยาประจำตัวอยู่ หมอต้องขอเตือนให้ระวังเป็นพิเศษครับ เพราะในมะละกอมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าปาเปนซึ่งช่วยย่อยโปรตีนได้ดีมากแต่เอนไซม์นี่เองที่อาจเข้าไปรบกวนการทำงานของยาเบาหวานยาละลายลิ่มเลือดและยาปฏิชีนะครับ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ระบบการดูดซึมยาของร่างกายจะเปลี่ยนไปการทานมะละกอปริมาณมากจะทำให้ยาที่ท่านทานอยู่ส่งผลได้ไม่เต็มที่ครับหากท่านทานมะละกอเยอะแล้วรู้สึกว่าคุมระดับน้ำตาลไม่ได้หรือมีอาการคันตามผิวปากบวม นั่นคือสัญญาณเตือนครับ มีงานวิจัยพบว่าสารในมะละกออาจทำให้ร่างกายดูดซึมยาบางชนิดผิดปกติจนเกิดอันตรายได้ครับเหมือนกรณีของป้ากมลคนไข้วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีที่ทานมะละกอ จานใหญ่ทุกวันจนคุมเบาหวานไม่อยู่ทั้งที่ทานยาตามสั่งอย่างเคร่งครัดครับพอหมอให้งดทานมะละกอและเปลี่ยนไปทานโยเกิร์ตแทน ระดับน้ำตาลของป้า ก็กลับมาปกติทันทีครับดังนั้นหมอแนะนำให้ท่านจำกัดการทานมะละกอเพียงวันละ สองถึงสาม ชิ้น คำก็พอครับหากต้องการช่วยเรื่องการขับถ่ายหมอแนะนำให้ทานผักใบเขียวหรือโยเกิร์ตแทนจะปลอดภัยกว่าและไม่กวนฤทธิ์ยาครับ เพื่อให้การรักษาได้ผลดีที่สุดใครที่ตั้งใจจะหันมาทานผักเพื่อช่วยระบายแทนมะละกอปริมาณมากช่วยคอมเมนต์คำว่าย่อยสบายมาบอกหมอนะครับต่อไปเรามาดูผลไม้ชนิดสุดท้ายนั่นคือกล้วยครับ นำไปสู่การกินที่ปลอดภัยครับลำดับที่เจ็ดกล้วย มาถึงผลไม้ชนิดสุดท้ายที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดแต่กลับแฝงอันตรายไว้อย่างคาดไม่ถึงนั่นคือกล้วยครับ พ่อแม่พี่น้องครับกล้วยเป็นผลไม้ที่เคี้ยวง่ายย่อยง่ายและให้พลังงานเร็ว จึงเป็นที่นิยมมากในกลุ่มผู้สูงอายุแต่สิ่งที่ต้องระวังคือปริมาณโพแทสเซียมและน้ำตาลที่สูงเกินไปสำหรับร่างกายในวัยนี้ครับในทางวิทยาศาสตร์โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อและหัวใจครับ แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้นและถ้าไตของท่านเริ่มทำงานช้าลง ไตจะไม่สามารถกรองโพแทสเซียมส่วนเกินออกได้ทันท่วงทีครับสารนี้จะสะสมในเลือดและส่งผลโดยตรงต่อระบบไฟฟ้าในหัวใจ ทำให้เกิดอาการใจสั่นหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยครับ นอกจากนี้กล้วยที่สุกงอมจนมีจุดดำจะมีปริมาณน้ำตาลสูงมากทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ระบบอินซูลินในวัยชราจะจัดการไหวครับสัญญาณเตือนที่ท่านต้องระวังคือ อาการใจสั่น เหนื่อยง่ายผิดปกติ หรือรู้สึกกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ หากท่านทานกล้วยเยอะแล้วมีอาการเหล่านี้หมอขอให้ท่านรีบเช็คสุขภาพไตและหัวใจด่วนครับงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับโพแทสเซียมล้นเกินมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าครับหมอขอเล่าเรื่องของ ลุงสมานคนไข้วัยเจ็ดสิบสี่ปีของหมอเองครับ ท่านชอบทานกล้วยมากเพราะคิดว่าช่วยให้มีแรงและทานง่ายดี ท่านทานวันละ สามถึงสี่ ลูกต่อเนื่องกันทุกวันจนเริ่มมีอาการใจสั่นหายใจไม่ทั่วท้องและรู้สึกอ่อนเพลียอย่างหนักจนแทบไม่มีแรง ลุกจากเตียงครับพอลุงสมานมาหาหมอผลตรวจพบว่าโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินขีดจำกัดจนน่ากลัวครับหมอจึงต้องสั่งให้ลุงลดการทานกล้วยและปรับเปลี่ยนอาหารทันทีอาการของลุงสมานจึงค่อยๆกลับมาเป็นปกติครับดังนั้นหมอขอแนะนำให้ท่านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีครับ ให้ทานกล้วยเพียงวันละหนึ่งลูกก็เพียงพอต่อร่างกายแล้วครับและควรเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกงอมจนดำเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำตาลที่ล้นเกินครับ หากท่านต้องการพลังงานที่อยู่ท้องนานๆและปลอดภัยกว่า หมอแนะนำให้ลองทานมันเทศหนึ่งแทนครับเพราะมันเทศมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ค่อยๆปล่อยพลังงานอย่างช้าๆและไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสวิงเหมือนการทานกล้วยสุกครับเพื่อหัวใจที่เต้นเป็นปกติและพลังงานที่สมดุลใครที่ตั้งใจจะจำกัดปริมาณการทานกล้วยให้เหมาะสมตามที่หมอแนะนำ ช่วยคอมเมนต์คำว่าพลังงานพอดีมาบอกหมอใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ หมออยากให้ทุกคนมีแรงกายที่แข็งแรงและปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนที่คาดไม่ถึงครับหมอขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับจำเรื่องลุงบุญมีที่เกือบเสียไตได้ไหมครับเรื่องนี้สอนว่าการกินคือเรื่องสำคัญมาก วันนี้หมอบอกผลไม้ เจ็ดชนิดที่ต้องระวังแล้ว ท่านจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์สัญญาเพื่อสุขภาพมาบอกหมอนะครับมาสร้างแรงบันดาลใจให้กันฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับ ผมหมอสมชายขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขครับ